JK โนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มาชมที่ดินราคาประหยัดด้วยกัน ไม่อยากพลาดนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ้านสวนมะขามหวานค่ะ แปลงนี้ 3 ไร่ 2 งานที่ดินนส 3 กค่ะ ราคายกแปลงนะคะ เหมาไปเลยค่ะ 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง 1 ห้องนอน 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องน้ำ มีระเบียงหน้าบ้านและข้างบ้าน ส่วนใต้ถุนมี 1 ห้องน้ำ เทปูนเต็มใต้ถุนบ้าน ปลอดโปร่งโล่งสบาย น้ำไฟครบ พร้อมอยู่ ถ้ารีโนเวทใหม่นี่จะสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่มีมะขาม 2 สายพันธุ์ค่ะ ขันตีกับประกายทองนะคะ มีประมาณ 70 ต้นค่ะ อายุ 10 ปีขึ้นแล้วนะคะ พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ลงจากถนนลาดยางไปเพียง 50 เมตรเท่านั้นนะคะ ติดถนน 2 ด้านค่ะ บ้านสวนสายเกษตรนะคะ สายธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ที่ท่านตามหากันใช่ไหมคะ บรรยากาศดีๆ พร้อมวิวสวยๆ ล้อมรอบเป็นที่เนินสูงนะคะ น้ำไม่ท่วม อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน อยู่ใกล้ถนนลาดยางเส้นหลัก 3 กิโลเมตร ตั้งอยู่ในอำเภอหล่มสักนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ภูทับเบิกค่ะ สนใจนัดชมกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านติดต่อทักเข้าไปได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ